นี่นะจ๊ะ
ต้องมีเวลาขึ้น
นี่นะจ๊ะ เราจะปลูกมะพร้าว ตาม YouTube ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ อันดับแรกเราตัดรากที่มันยืดทิ้งไปก่อนนี่ แล้วเราก็กรีดถุงขูดมันเนี่ย อันดับแรกเลยเราไปซื้อต้นมาแค่คืบเดียวงอก แล้วเราก็มาชำในถุงนี้อีกเป็นเวลา2 เดือน นี่นะจ๊ะ นี่เห็นรากไหมจ๊ะ รากเยอะแยะเต็มถุงไปหมดเลยนะจ๊ะ เนี่ยใช้เวลาแค่2 เดือน แล้วเราก็จะปลูกวิธีใหม่นี่ ปุ๋ยเปยไม่ต้องไปใส่มันเปลืองครับ นี่ปลูกเลยครับ ปลูกวิธีใหม่เลยครับ เอียงต้นนะครับเนี่ย จะได้กินหรือไม่ได้กินก็ไม่รู้นะครับ นี่ ถ้ามันรอดฝนนี้ อีกสอง อู้ตะขาบ อีก2 ปีครึ่ง ก็จะได้กินลูกเนี่ยเราปลูกเอียงเลยครับนี่ตาม YouTube ทุกอย่างนะครับ ทุกขั้นตอน การผลิต นี่แล้วก็กบนะครับ อย่าให้มันมิดลูกนะ เอาลูกตรงนี้ไว้ มันจะได้สังเคราะห์แสง เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอรากมันเต็มหลุม ต้นมันก็จะดีดลูกมันทิ้งไป เนี่ยไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าดินแบบเนี้ย ต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วเราก็กบไปนะ อย่าไปกบโดนคอมันนะเนี่ยคอมันจะเน่าเนี่ยเปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็ปิดท้ายนี่ครับ นี่ แล้วเหลือลูกไว้แค่นี้ ถ้ากบหมดมันจะตายมันจะไม่โต แล้วก็ล้อมไว้อย่างนี้นะครับ เวลาฝนตกมันจะได้ขังอยู่ในนี่เนี่ย ถ้ามันไม่ตายมันก็เน่าถ้ามันไม่เน่ามันก็ไม่ตายนะครับ จบแล้วครับคลิปนี้ <laughs> ติดไหมดูสิ สังเกตมันดูสักหน่อย มันบันทึกไม่ติดเลย เลิกเลย ดินหลุมนี้ไม่ดีเลยอ่ะออส เลยก็ไม่รู้เนี่ย จะรอดเปล่าวะ